สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคน พบกับครู Jintana Thongdeenoi โรงเรียนเทศบาล 4 ประถมสาธิต เทศบาลเมืองอ่างทอง เรามาพบกันในวิชาภาษาไทย เรียนภาษาไทยกับ ครูจินสาธิตอ่างทอง ภาษาไทยง่ายนิดเดียว เมื่อคลิปที่แล้วนะคะนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับถ้อยคำสำนวนไปแล้ว และได้เรียนรู้เกี่ยวกับโวหารชนิดต่างๆเราลองมาดูในคลิปนี้นะคะ เหมือนกับเป็นการทบทวนที่นักเรียนเรียนไปแล้ว เรื่องที่น่าสนใจในคลิปนี้นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราลองมาดูกันนะคะ เป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแต่เรารู้ไหมภาษาไทยที่เราใช้นั้น บางครั้งนะคะ เรายืมจากภาษาต่างประเทศมาเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ เราจะมาเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในภาษาไทย เราลองมาดูนะคะว่า จะมีคำไหนมั่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมาจากภาษาต่างประเทศ เราลองให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกง่ายๆไปก่อนนะ ทำแบบฝึกจับคู่ดูซิว่า ให้นักเรียนดูซิว่า ในโจทย์ที่ให้มาเนี่ย ถูกหรือผิด นะคะคำว่าเศร้ามาจากภาษาบาลีสันสกฤตจริงไหม เต้าหู้มาจากภาษาจีนจริงไหม สำเร็จมาจากภาษาเขมรใช่หรือไม่ และคำว่าโบมาจากภาษาอังกฤษใช่หรือไม่ให้นักเรียนลองทำไปก่อนนะคะแล้วเรามาเฉลยกันในลำดับต่อไปว่าคำไหน มาจาก ภาษาอะไร นักเรียนตอบกันหรือยังคะ ตอบและจดไว้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเช็คว่า ถูกหรือผิด ต่อไปค่ะ ให้โจทย์มาว่าศาลาเป็นภาษาบาลีสันสกฤต นักเรียนตอบถูกหรือผิดคะ คำว่าปุ๋ยมาจากภาษาจีนถูกหรือผิด เมฆ ภาษาเขมรถูกหรือผิด เค้ก มาจากภาษาอังกฤษถูกหรือผิด ตอบลงในสมุดนะคะตอบลงในสมุด แล้วเดี๋ยวมาเช็คดูว่านักเรียนตอบถูกไหม ต่อไปค่ะมารดาเป็นภาษาบาลีสันสกฤตใช่หรือไม่ บะหมี่ มาจากภาษาจีนใช่หรือไม่ จมูก เป็นภาษาเขมรใช่หรือไม่ พยัคฆ์ เป็นภาษาอังกฤษ ใช่หรือไม่ ให้นักเรียนตอบลงในสมุด และเดี๋ยวมาเช็คคำตอบกันลำดับต่อไปค่ะ บรรทมมาจากบาลีสันสกฤตใช่หรือไม่ เกี๊ยว มาจากภาษาจีนใช่หรือไม่ แข มาจากภาษาเขมรใช่หรือไม่ คลินิก มาจากภาษาอังกฤษใช่หรือไม่ ตอบลงในสมุดแบบฝึกหัดก่อนเลยนะแต่เดี๋ยวมาเช็คกันค่ะ มีเฉลยมาให้แล้วอันนี้กราฟ มาจากบาลีสันสกฤต เข่งมาจากภาษาจีนใช่หรือไม่ สามเณรมาจากภาษาเขมรใช่หรือไม่ แอปเปิลมาจากภาษาอังกฤษใช่หรือไม่ เขาเอาคู่ที่ไม่สัมพันธ์กันนะคะ คู่ที่ไม่สัมพันธ์กัน ก็หมายความว่าข้อไหนตอบผิด ข้อไหนตอบผิด ต่อไปค่ะ ทำแบบทดสอบกันแล้ว ในเมื่อทำแบบทดสอบกันแล้ว เราลองมาดูนะคะ คำนะคะที่มาจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยมีจำนวน มีคำไหนบ้างลองมาดูนะ คุกกี้มาจากภาษาอังกฤษตอบถูกไหมคะนักเรียน โต๊ะภาษาจีน จมูกมาจากภาษาเขมร โฆษณามาจากภาษาบาลีสันสกฤต พอเข้าใจไหมคะ เราต้องจำคำว่าคุกกี้มาจากภาษาอังกฤษ จมูกภาษาเขมรโต๊ะมาจากภาษาจีนโฆษณามาจากภาษาบาลีเดี๋ยวเราลองมาดูหลักกันว่าคำไหนมาจากภาษาอะไรเราดูได้อย่างไรและจะรู้ได้อย่างไรว่าคำคำนั้นมาจากภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ส่วนใหญ่เราจะมีการติดต่อกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจึงมีการยืมคำเข้ามาใช้ นะมีการแลกเปลี่ยนเพื่อการค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือการศึกษาเราก็มีการสื่อสารภาษาเขา ก็ยืมภาษาเขามาใช้ภาษาไทยเราเป็นคำโดดนะคะนักเรียนเป็นคำพูดเดี่ยวๆไม่มีภาษาใช้มากมายเราก็ยืมภาษาต่างประเทศมาให้แต่ภาษาไทยเป็นภาษาที่สละสลวยนะคะมีเสียงวรรณยุกต์เป็นภาษาที่สวยงาม นักเรียน ควรจะอนุรักษ์ภาษาไทยเราไว้นะคะ คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต นักเรียนจะสังเกตเลยว่าประการแรกเลยสะกดไม่ตรงมาตราไม่ตรงมาตราสะกดด้วยเช่นคำว่าเพชร สะกดด้วยสระเอกและมีตัวสะกด นะคะ ไม่จะไม้เตคูเพชร สะกดด้วยสระเอก นะคะสระเอกเพชรและมาตราชอรอ ชอรอแทนตัวสะกดแม่กด เขาบอกว่าคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตสะกดไม่ตรงตัวสะกดนะคะ เพชร ฤาษี จะมีหลายพยางค์คำที่มาจากบาลีสันสกฤต มีคำว่าฤ และมีคำสอฤาษี สอฤาษีใช้เสียงวรรณยุกต์จัตวาแต่ไม่มีรูป นะคะ เพชรก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีรูป ไม่มีรูป ไม้แต่คูไม่มีไม่ต้องใช้ ฤาษีคำว่าสีก็ไม่ต้องใช้ไม้จัตวา นะคะเขียนฤาษี ไม่มีรูปจัตวา ลักษณะคำอย่างนี้เป็นภาษาบาลีสันสกฤต คำที่มาจากภาษาเขมรเราจะพบกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะเช่นคำว่าตำรวจ พยัญชนะจอจาน ขึ้นต้น นะคะตำรวจ ตำรวจใช้เสียงวรรณยุกต์เอกแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ถนน ถนนพยางค์ที่สองใช้เสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ กังวลพยัญชนะตัวรอเรือเป็นตัวสะกด คำว่าวน เป็นตัวสะกดแม่กลนะคะ กังวล ใช้ตัวสะกดแม่กลแต่ใช้รอเรือเป็นตัวสะกดพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกดทั้งหมดนี้คือคำที่มาจากภาษาเขมรตำรวจถนนกังวล คำที่มาจากภาษาจีน เราจะใช้ในชีวิตประจำวันมากมายเหลือเกินเช่น โจ๊กมีเสียงวรรณยุกต์ตรี พยัญชนะต้นคือจอจานเป็นอักษรกลาง เก้าอี้พยัญชนะต้นคือกอไก่และออ่างเป็นอักษรกลาง ขนมเปี๊ยะคำว่าเปี๊ยะผสมด้วยสระเอียนะคะนักเรียน และเป็นเสียงตรี โจ๊กเก้าอี้ขนมเปี๊ยะมาจากภาษาจีนค่ะ นักเรียนดูนะคะภาษาต่างประเทศในภาษาไทยจะมีภาษาบาลีภาษาเขมรภาษาจีนภาษาอังกฤษ บางทีเราก็เขียนทับศัพท์ ไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะนักเรียนมีอยู่ในแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลงไปดูในแบบฝึกหัดภาษาไทยเป็นหนังสือที่นักเรียนทุกคนทุกชั้นมี ลองไปลองทำดูนะคะว่านักเรียนจะแยกออกไหมว่าคำที่มาจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทย เช่นบาลีสันสกฤตเขมรและภาษาจีนอังกฤษมีคำใดมาก ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆ แล้วก็ตอบ คำถามทำแบบฝึกหัด ให้ถูกต้องนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครู Jintana Thongdeenoi ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง